สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kuttiya Leadskuljinda รหัสนักศึกษา 6211011320007 ค่ะ มาจากคณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัย ตอนเรียน A1 วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับการว่ายน้ำ 25 เมตรค่ะ การว่ายน้ำ 25 เมตร เราจะใช้ท่า Free Style ในการว่ายนะคะ ท่า Free Style เนี่ยจะมีการใช้แขนที่มีความต่อเนื่องกันมากที่สุด โดยการว่ายน้ำท่า Free Style ที่ถูกต้องมีดังนี้ค่ะ 1. ยืดแขนไปด้านหน้าจนสุด แขนต้องอยู่แนบชิดติดกับใบหู 2. กดมือลงพร้อมกับโผงแขนขึ้นโดยการยกข้อศอก โดยแรงที่จะส่งตัวเราไปข้างหน้าเนี่ยจะมาจากไหล่ของเรา 3. ดันแขนท่อนล่างให้ผ่านไปใต้ลำตัว โดยนิ้วทุกนิ้วจะต้องเรียงชิดติดกัน 4. ดันน้ำจนกระทั่งแขนของคุณเนี่ยตึงพอดี โดยจะสังเกตได้จากมือของคุณจะไปอยู่ประมาณต้นขา 5. ยกแขนขึ้นโดยการงอข้อศอก วาดแขนไปด้านหน้า วางมือลงบนน้ำ กดข้อศอกแล้วยืดแขนออกไป การใช้ขาในท่า Free Style นะคะ จะต้องเตะขาสลับขึ้นลงค่ะ โดยแรงเตะเนี่ยจะต้องมาจากสะโพกนะคะ ไม่ใช่หัวเข่า โดยในขณะที่เราว่ายน้ำท่า Free Style อยู่เนี่ย หัวเข่าแล้วก็ข้อเท้าของเราเนี่ยจะต้องมีความพลิ้วไหวไม่เกร็งค่ะ การหายใจในท่า Free Style นะคะ จะต้องหายใจด้วยปากค่ะ ไม่ใช่จมูก เวลาเราหันหน้ามาหายใจนะคะ เราต้องหันหน้าเฉพาะครึ่งหน้าก็พอให้หน้าพ้นน้ำนะคะ ไม่ต้องหันหน้ามาทางหน้าค่ะ ทิศทางในการหายใจนะคะ จะต้องหันไปหายใจข้างๆ ไม่ใช่ข้างหน้าค่ะ ค่ะ ในขณะที่เราว่ายน้ำท่า Free Style อยู่เนี่ย ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ ให้เราพลิกตัวกลับมาทำท่าปลาดาวหงายค่ะ โดยให้เราลอยตัวอยู่เฉยๆ ไม่ต้องตีขาให้ลอยไปด้านหน้านะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าหายเหนื่อยแล้ว สามารถว่ายน้ำต่อได้แล้วเนี่ย ให้เราพลิกตัวกลับมาว่ายน้ำท่า Free Style แบบเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ